อันนี้เรื่อง เรื่อง string นะครับ เรื่อง string เนี่ยเคย เคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนบทแรกๆเนี่ยเราเคยทดลองเข้าไปใช้แล้ว นี้ บทนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดนิดนึง string นะครับ string ก็หมายถึงข้อความ แต่ว่าในภาษา C เนี่ยมันมีแค่ตัวแปรที่ชื่อ char อย่างเดียว char เนี่ยเราเคยใช้แล้ว char char เนี่ยก็คือ character นะครับคำนี้ character character เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็คือตัวอักษรนะครับอักขระหรือตัวอักษรนั่นแหละ หมายความว่า character มันจะเก็บได้แค่หนึ่งหนึ่งตัวอักษรเท่านั้น หนึ่งตัวอักษรแต่ว่าปกติแล้วถ้ามันเป็นคำเนี่ยเป็นคำคำคืออะไรคำ คำก็คือส่วนประกอบของคำมีหลายตัวอักษรใช่ไหมครับ ถูกไหม หนึ่งคำมีหลายตัวอักษรเพราะฉะนั้นเมื่อหนึ่งคำมีหลายตัวอักษรเนี่ย เราก็เอามาทำเป็น string ได้ string ก็คือคำนั่นแหละเอาไว้เก็บคำนะครับเพราะฉะนั้น string เนี่ย ไอ้คำนี้ string นะครับ string หมายถึง เราจะเอา character เนี่ยมาทำให้เป็น array ซะตามที่เราเรียน array เมื่อกี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีตัวอักษรหลายๆตัวเก็บไว้นะครับมันก็จะเกิดมาเป็นคำมาเป็นคำหรือว่าเป็น string นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ดูนะ อันนี้ อันนี้สำคัญนะถ้าใครมีหนังสือขีดเส้นใต้ไว้นะครับ นะครับภาษา C ไม่มีข้อมูลประเภท string ไม่มีข้อมูลประเภท string นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยใช้ เราก็เลยใช้ char หลายๆตัวมาเชื่อมต่อกันเป็น string ประเด็นมันอยู่แค่แค่สองสองบรรทัดนี้เองนะครับสองบรรทัดนี้เอง นะอ้าวใครมีในหนังสือก็ขีดเส้นใต้ไปนะครับ นะทีนี้ตัวอย่างเช่นนะครับ คำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย นะมันก็จะประกอบด้วย อักษรหลายตัว นักเรียนลองนับดูครับมีกี่ตัว มีกี่ตัวครับ มีอยู่แปดตัว นะครับแปดตัวถ้ามันเป็น array มันจะขึ้นต้นด้วยหมายเลข ศูนย์ใช่ไหมศูนย์แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเก็บคำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ array กี่ช่อง แปดช่องใช่ไหมนะครับแต่นะครับแต่ ครูจะต้องให้นักเรียนเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกช่องหนึ่ง รวมเป็นเก้าช่อง สิ่งที่เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นตัวอักษรที่ระบุว่าตอนนี้มันจบข้อความแล้วนะครับตัวอักษรที่บอกว่าจบข้อความแล้วนะครับ คือตัวนี้ นะครับจบข้อความแล้ว นะเป็นเขาอ่านว่า backslash ศูนย์นะครับ backslash ศูนย์ตัวอักษรตัวนี้นะครับ เอาไว้ต่อท้ายคำว่าคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ array ตัวนี้มันสิ้นสุดแล้วเพราะฉะนั้น มันก็จะ ใส่ตัวอักษรทั้งหมดเป็น array เนี่ยเก้าช่องนะครับเก้าช่องด้วยกัน นะทีนี้ ตอนที่จะใช้ ข้อมูลแบบนี้ได้นะครับถ้าจะใช้ข้อมูลในลักษณะของการทำเป็น string ข้อมูลพวกนี้ได้เนี่ยนักเรียนต้องอ้าง library ตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับเขียนไว้ให้เราแล้วชื่อ string dot h ปกตินักเรียน include บรรทัดแรกสุดเนี่ยนักเรียน include stdio ใช่ไหมครับ .h ใช่ไหมครับถูกไหมบรรทัดแรกสุดใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับถ้านักเรียนจะใช้ข้อมูลแบบ string นักเรียนก็ต้อง add header ก็คือ include นะครับก็คือ include string dot h แค่นั้นนะครับนะแล้วมันจะมีฟังก์ชันมาตรฐานเนี่ย ที่อยู่ภายใน string dot h เนี่ยครับอีกเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างข้างในเนี่ยนะครับ string dot h เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่าทีนี้ ในนี้นะครับ คร่าวๆมันเป็นอย่างนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะครับนะส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับคำบรรยายที่เหลือเดี๋ยวนักเรียนลองอ่านเองในสไลด์ที่ที่แปะไว้ให้ในทีมแล้วนะครับนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างดีกว่านะครับดูตัวอย่างเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราสร้างตัวแปร เราจะสร้างในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นชา ชาตัวนี้นะครับซึ่งบอกว่ามันเป็นตัวแปรแบบอักขระ แล้วก็ใส่ชื่อลงไป เราจะสร้างชื่อตัวแปรชื่ออะไรตัวนี้เนี่ยกำหนดเองนะครับตั้งขึ้นมาเองอย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาสร้างเป็นชื่อ name name มีกี่ช่อง มีอยู่กี่ช่องครับ ยี่สิบ มีอยู่ยี่สิบช่องนะครับมีอยู่ยี่สิบช่องทีนี้ ไอ้ยี่สิบช่องเนี้ยนะครับ นักเรียนครับใน Microsoft Teams อาจารย์แปะหน้านี้ไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับนะเห็นบางคนถ่ายรูปอยู่ก็ดู แปะไว้ให้แล้วนะครับ นักเรียนก็ดูตามไปถ้าในหนังสือใครไม่มีนะครับส่วนหนังสือใครมีก็เปิดได้เลยนะครับอ่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบชาแสดงว่าแบบชาเนี่ยหนึ่งชาเนี่ยมันเก็บได้แค่หนึ่งตัวอักษรใช่ไหมแต่ตอนนี้ ไอ้ตัวแปรชื่อ name ตัวเนี้ยมันถูกสร้างเป็น array มีอยู่ยี่สิบช่อง ถูกไหม array ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนนี้มันมีอยู่ยี่สิบช่องนะครับความหมายก็คือ มันเนี่ยจะเก็บข้อมูลได้ ได้เยอะนะครับนะทีนี้มาดูตัวอย่างด้านล่าง เขาบอกว่าเขาสร้างมายี่สิบแต่ว่าชื่อที่เขาจะเก็บเนี่ยลองนับดูนะครับมีอยู่ยี่สิบไหมหรือว่ามากกว่าน้อยกว่านะครับตัวนี้อ่าลองนับไปครับ ศูนย์ อ่านักเรียนนับนับเองนับเอง ได้เท่าไหร่ เริ่มต้นจากศูนย์ สิบห้าไหม ก็ไม่ถึงยี่สิบใช่ไหมครับถูกไหมคือเราสามารถที่จะสร้าง array ที่มากกว่าชื่อหรือว่าข้อความที่เราจะเก็บก็ได้ คือสร้างมากกว่าได้นะเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนจะสร้างชาแล้วบอกว่า เก็บชื่อคนเก็บชื่อคน นักเรียนคิดว่าชื่อคนยาวที่สุดเนี่ยกี่ตัวอักษรมันจะมีชื่อใครยาวๆบ้างไหม เอากี่ตัวดี คิดว่ากี่ตัวถึงจะพอ เอาเฉพาะชื่อชื่ออย่างเดียวนะชื่ออย่างเดียวไม่ไม่มีนามสกุลเอากี่ตัวดี สี่สิบแปดเอาสี่สิบแปดเลยเหรอ ชื่อใครอายกตัวอย่างชื่อชื่อชื่อคนคนนั้นนี่สี่สิบแปด เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่เอาสัก สิบห้าตัวใช่ไหม อ่ะสมมุตินะ นักเรียนลองดูชื่อภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนเนี่ยนับชื่อตัวเองเฉพาะชื่อนะครับภาษาอังกฤษ นับไว้นะเดี๋ยวครูจะไล่ถามนะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้กี่ตัวอักษรเอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับนับของตัวเองชื่อตัวเองนับนับไว้เดี๋ยวไล่ถามแป๊บหนึ่งเร็วๆให้นับ นับยัง นั่งมองหน้าอาจารย์นับยังนับยัง เสร็จแล้วเสร็จยังเสร็จยัง อ่าเริ่มจากนุ่นทองก่อนอ่านุ่นทองกี่อักษรครับแปดอ่าอ่าไล่มา เจ็ด แปดนะครับแปดแปดเหมือนกันนะครับอ่าต่อไป กี่ตัวอักษร เก้านะครับ เจ็ดนะครับอ่าต่อไปครับเจ็ด แปด ห้าอ่า สรุปแล้วคนที่มากที่สุดคือเก้าใช่ไหม เก้าตัวอักษรใช่ไหมครับนะ ถ้าเราสร้างเก้าตัวอักษรนะครับคุณจะต้องเก็บตัวสุดท้ายก็คือไอ้ตัวเนี้ย ที่เมื่อกี้บอกด้วยอ่ะแสดงว่า รวมไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวปิดปิดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยจบแล้วนะครับเมื่อกี้บอกเก้างั้นถ้าครูสร้างเป็นสิบตัวอักษรดีไหมดีไหมอ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะครับห้องเนี้ยไม่ชนะครับครูชนะอ่า ชื่อครูเนี่ยมีสิบตัวอักษร ถูกไหม อ่าถ้าอย่างนั้นเราสร้างสิบตัวไม่ได้แล้วถูกไหม ต้องสร้างเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดอ่าทีนี้มันจะมีคนไหนไหมที่มีชื่อมากกว่า สิบตัวอีก เผื่อไว้ดีไหม นักเรียนอยากจะเผื่อไว้สักเท่าไหร่ครับ อ่ายี่สิบเลยใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นสมมุติว่าชื่อคน ชื่อคนเราสร้างเท่าไหร่ดี เมื่อกี้บอกเอายี่สิบใช่ไหม แสดงว่ามันจะเก็บได้สิบเก้าตัวนะถูกไหมแต่ก็น่าจะไม่มีใครมากมากถึงขนาดนี้ถูกไหมครับอ่าชื่อคนยี่สิบช่องนะครับอ่าเตรียมไว้อ่ายี่สิบช่อง ในนี้เขาก็เขียนไว้แล้วว่ายี่สิบช่องแต่เขาใช้ไม่หมดนะแต่เขาใช้ไม่หมดเวลาที่ใส่ข้อมูลเนี่ยไอ้คำเนี้ย